สวัสดีครับ สวัสดีพ่อแม่พี่น้องสู่ผู้สู่คนเนาะครับ เอ้ย มางานเกี่ยวครับ งานเกี่ยวข้าวคือเก่าล่ะครับ ยามเกี่ยวข้าวก็ตามรถเกี่ยวข้าวครับ มาครับ ติดตามเบิ่งนำกันครับ มาเกี่ยวข้าวนอนครับ ข้าวนาท่ง นาท่งอยากนอนครับ น้ำท่วมแล้วก็ต้นข้าวอยากอ่อนครับ บ่มีต้นยืนเลยครับ แต่ก็งามอยู่เด้อครับ ฮวงใหญ่ดีอยู่ครับ นาไฮ่บ่ใหญ่ครับ เกี่ยวแป๊บเดียวก็สิแล้วแล้วครับ ใช้วิธีการถอยเอาครับ เกี่ยวไปแล้วก็ถอยไปตั้งลำใหม่ครับ แต่ก็แป๊บเดียวครับ เพราะว่าถอยบ่ไกล ถอยเอาแบบนี้แหละครับ ถอยแล้วก็เกี่ยวมาใหม่ครับ รอบนี้ก็เกี่ยวเลาะคันนามาเลยครับ ชิดริมแล้วครับรอบนี้ ช่วงชิดริมก็สิเกี่ยวช้าหน่อยจักหน่อยครับ ต้องค่อยๆ เกี่ยวครับ เดี๋ยวก็สิย้ายไปเกี่ยวอีกซีกหนึ่งครับ เหลืออีกซีกหนึ่งฝั่งนั้นครับ ไปครับ ตามไปนำกันครับ บางเทื่อก็แบ่งเกี่ยวทีละซีกครับ เพราะว่าต้องถอยเอาครับ เฮาบ่ได้เกี่ยววน ก็เลยต้องแบ่งเอาครับ ค่อยๆ เกี่ยวหม่องใกล้ๆ ไปก่อนครับ นี่ก็ใช้วิธีการถอยคือกันล่ะครับ ส่วนวิธีการปลูกก็ใช้การหว่านเอาเด้อครับนี่ เป็นนาหว่านครับ แต่ว่าช่วงหว่านนี่หว่านแห้งเลยเด้อครับ วิธีการก็คือไถก่อนครับ ไถเสร็จแล้วแล้วก็หว่านข้าวครับ ใส่เครื่องพ่นหว่าน หว่านเสร็จแล้วก็เอารถมาปั่นครับ ปั่นกลบเมล็ดข้าวครับ ซีกนี่ก็สิแล้วแล้วครับนี่ เก็บรอบนี้ก็เรียบร้อยแล้วครับ สำหรับคลิปนี้ก็สิขอจบส่ำนี้เนาะครับ สวัสดีครับ